สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel นะครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับแอดดิวคนเดิมนะนกพงศกรแสนปากดีหัวหน้าวงหมอลำเสียงวิหกนะครับล่าสุดเลยเขาก็ กล่าวนะครับว่าควรคำนึงถึงความเหมาะสมด้วยนะครับไม่ใช่ทำตามความพึงพอใจเพียงอย่างเดียวแบบพอดีพอดีจะสวยมากครับส่งกำลังใจ ให้ทีมไลฟ์และทีมงานเสียงวิหกลำซิ่งด้วยครับนี่ก็คือการระบายนะครับของนกพงศกรก็คือหมายความว่าก็คือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้มันมีความพอดีนะไม่ว่าเราจะหยิบจับหรือจะทำงานอะไรก็แล้วแต่นะอย่าเยอะจนเกินไปอย่าน้อยจนเกินไปให้มันอยู่ตรงกลางนะครับไม่ว่า จะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเรารู้จักที่จะ ทำให้ตัวเรามีความพอดีนะครับให้มัน balance กับสิ่งที่ทำเนี่ยทุกอย่างก็จะออกมา perfect นะครับแต่ถ้าเราทะเยอทะยานหรือเราเนี่ยทำอะไรที่มันลวกๆที่มันรวดเร็วเกินไปเกินความต้องการของการวางแผนที่เราวางไว้เนี่ยทุกอย่างมันก็จะออกมาไม่ balance แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับนี่คือสิ่งที่นกพงศกรเขาได้กล่าวไว้เนาะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเสียงวิหกทุกๆท่านด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้นกพงศกรเขาก็เหมือนกับว่าระบายผ่าน Facebook ส่วนตัวของเขานะครับซึ่งพวกเราเนี่ยก็คือเหล่าแฟนคลับหรือเราทีมพยกมยกเนี่ยต่างคนก็ต่างเข้าไปให้กำลังใจกันเยอะมากๆนะครับเพราะว่านกพงศกรก็เหมือนศิลปินขวัญใจของพวกเขานะครับ การที่มีศิลปิน ที่แสดงนะครับบทบาททางการแสดงหรือความสามารถที่ออกสู่สาธารณชนให้กับแฟนๆเพลงได้ดูเนี่ยมันเป็นอะไรที่ติดตาผู้ชมและการแสดงเหล่านั้นเนี่ยมันจะเข้าสู่จิตใจของคนที่ดูนะครับทำให้บางคนที่ ป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะครับหรือบางคนที่ คิดเครียดหายเครียดได้นะเพราะได้รับความบันเทิงจากสิ่งเหล่านี้นะครับฉะนั้นเนี่ยการลงทุนการสร้างสถานที่บันเทิงหรือการสร้างการจัดงานจากจุดเล็กๆกลายเป็นจุดใหญ่ๆเนี่ยอันนี้บอกเลยนะครับว่าต้องห้ามประมาทนะครับเพราะว่าเราทำการ ใหญ่ใจเราก็ต้องนิ่งด้วยนะครับเพราะว่าไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างคือเราก็ต้องสร้างความสมดุลให้กับตัวเรานะครับไม่มากไม่น้อยให้อยู่ในตรงกลางให้อยู่ในความพอดีเหมือนนกพงศกรได้กล่าวไว้นะครับยังไงวันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ